สวัสดีครับ เอ่อแรงงานลาวมีเฮครับท่านผู้ชม ทำไมถึงบอกว่าแรงงานลาวมีเฮเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง โอกาสทองของ แรงงานชาวลาวนะท่านผู้ชม ทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าช่วงนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะสถานการณ์ เอ่อไทยกับกัมพูชาเนาะมีปัญหากันท่านผู้ชม ทีนี้ทำไม ทำไมไทยกับ กัมพูชามีปัญหากันตรงตรงชายแดนท่านผู้ชมแล้วทำไมถึงบอกว่า แรงงานลาวดีใจเพราะอะไร <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาไขข้อข้องใจนะว่าทำไม ทำไมแรงงานลาวถึงดีใจว่าเป็น โอกาสทองของแรงงานลาวนะท่านผู้ชม ก็เพราะว่า เอ่อไทยกับลาวไอ้ไทยกับ ไทยกับกัมพูชาช่วงนี้ก็มีปัญหาขัดแย้งกันอยู่เนาะ ก็เลยแบบว่าทางทางรัฐบาลของกัมพูชาเนาะ ก็เลย เอ่อคล้ายๆว่าเรียกตัว เรียกตัวแรงงานกัมพูชาที่อยู่ใน เมืองไทย เรียกตัวกลับว่างั้นเถอะแล้วก็มี มีรถบัสมารับเห็นเขาบอกว่า เป็นร้อยๆคันเลยนะท่านผู้ชม ก็คือทางรัฐบาล ของกัมพูชาเขาบอกว่ามีรถมารับที่ที่ชายแดนเนาะ ให้แรงงานทุกๆคนที่อยู่ในเมืองไทย กลับบ้านเพราะว่าตอนนี้ กัมพูชา ได้เตรียมงานไว้ให้แล้วเป็น หมื่นหมื่น หมื่นหมื่นงานเป็นหมื่นหมื่นงานแต่ แต่รู้ไหมว่า แรงงานที่เขมรแรงงานที่เขมรหรือกัมพูชาที่มาอยู่เมืองไทย เป็นหลักแสนนะท่านผู้ชม แต่ว่าก็คือบอกว่าเตรียมงานไว้ให้เป็นหมื่นหมื่นงานว่างั้นเถอะ เอ่อส่วนแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในเมืองไทยก็คืออย่างต่ำก็คือเงินเดือนก็จะประมาณ ต่อวันเนาะ วันหนึ่งก็จะประมาณสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยบางคนก็ถึงหกร้อยนะที่แบบทำงานเก่งชำนาญการแล้วก็เอ่อเจ้านายให้ ให้เงินเดือนเพิ่มอะไรประมาณนี้ก็เฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ประมาณ สามสี่ร้อยเนาะ สามร้อยถึงสี่ร้อย ทีนี้ เมื่อ เมื่อทางรัฐบาลของกัมพูชาให้ เอ่อเรียกร้องให้ เอ่อแรงงานกัมพูชากลับบ้าน แล้วว่ามีงานรองรับเป็นหมื่นๆงาน แล้วลองคิดดูซิว่า ประเทศกัมพูชา เขาจัดจ้างรายได้ยังไง เพราะว่าอยู่ในเมืองไทยได้วันละ สามสี่ร้อยนะแต่ถ้าไปอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่า จะได้น้อยกว่าหรือว่ายังไงเนาะก็อันนี้ก็แล้วแต่จะคิดกันว่า อ่ายังไงเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือ คนกัมพูชาก็คือตามตามตามชายแดนที่ ที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนาะกำลัง คนกัมพูชาที่เป็นแรงงานกำลังอพยพ อพยพออกไปว่าเถอะท่านผู้ชมก็คือตามที่รัฐบาลเขารณรงค์ให้ให้ออกจากประเทศไทยอะไรประมาณนี้ กลัวกลัวแบบว่าเผื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเราจะไม่ปลอดภัยอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม ทีนี้ก็เลย แรงงานลาว แรงงานลาวที่ตกงานกันอยู่ กำลังทยอยทยอยแบบ ไหลเข้ามา ไหลเข้ามา ที่เมืองไทย พร้อมที่จะมาเสียบแทนท่านผู้ชม มาเสียบแทนก็คืออย่างกัมพูชาลาออกไปใช่ไหม มันก็จะมีตำแหน่งว่างใช่ไหมท่านผู้ชม เป็นโอกาสทองของแรงงานชาวลาว ก็แรงงานชาวลาวบอกว่าขออนุญาตเสียบนะ <laughs> เพราะว่า แรงงานลาว ไม่ได้มาแย่งไม่ได้มาแลกไม่ได้มาแย่งงานของคนกัมพูชานะ แต่คนกัมพูชา สละสิทธิ์งานเองนะ สละสิทธิ์เองก็คือคนลาวที่ตกงานอยู่กำลังทะลัก จะบอกว่าทะลักก็ได้ท่านผู้ชมเพราะว่ากำลัง กำลัง ข้ามแดนมา หลังจากที่รู้ว่า กัมพูชากำลังออกจากประเทศไทยไป แรงงานลาวก็คือกำลัง ปั๊มตาเข้ามาท่านผู้ชม ปั๊ม <laughs> หนังสือเดินทางเข้ามาจะมาเสียบแทนเนาะก็คงชาวกัมพูชาแรงงานกัมพูชาก็คงไม่ว่ากัน เพราะว่าอันนี้ก็คือ เอ่อเขาเสียสละไปเองเนาะเราไม่ได้ไปแย่งเนาะคนลาวไม่ได้ไปแย่งเนาะก็คือคนลาวก็พร้อมที่จะเสียบเพราะว่า คนลาวก็ยิ้ม แป้นเลยท่านผู้ชม ก็ พร้อมเสียบงาน เพราะว่าจะหาได้ที่ไหนละเงินเดือน วันหนึ่งสามร้อยสี่ร้อยท่านผู้ชมใช่ไหมอย่างอย่างอย่างเอ่อ ประเทศลาวที่เคยได้ยินมาก็คือวันหนึ่งก็ประมาณ ถ้าถ้าถ้าทำงานที่ประเทศลาวเนาะวันหนึ่งก็ประมาณ หลักร้อยถึงไหมร้อยร้อยกว่า ร้อยสองร้อยได้ไหมเออวันหนึ่งก็ได้ประมาณนั้นน่าจะประมาณร้อยกว่านะท่านผู้ชมนั่นแหละก็จะประมาณนั้นแหละแต่ในเมื่อ เอ่อคนกัมพูชาแรงงานย้ายออกไปเองก็คือคนลาวก็ไม่ผิดเนาะแรงงานลาวเขาก็อยากอยากได้งานเนาะก็คือพร้อมที่จะเสียบทันทีแล้วก็ยิ้ม <laughs> ยิ้มเป็นเลย <laughs> ดีแล้วที่แรงงานออกไปเยอะๆเขาจะได้มีงานทำไปเยอะอะไรประมาณนี้แล้วแล้วตรงที่ Tatarr อยู่เนี่ย Tatarr อยู่ที่กรุงเทพเนาะกทมเนาะก็คือก็มีแรงงาน ชาวกัมพูชามาอยู่เยอะเหมือนกัน Tatarr ก็เลยสอบถามเขาว่าพี่เป็นยังไงบ้าง เห็นเขาบอกว่า ทางรัฐบาลก็ให้ ให้รัฐบาลเขาให้แรงงาน กัมพูชากลับบ้านเขาก็บอกว่า ก็เขาก็พูดทำนองว่า ถ้าเขาจ้างอยู่แบบนี้อยู่อยู่แบบนี้ก็คือเขาก็ไม่ไปเพราะว่าอยู่ที่นี่มันสุขสบายเนาะลูกหลานเขาก็เข้าโรงเรียนที่เมืองไทยกันหมดอะไรประมาณนี้เขาก็บอกว่า ก็ทำไปเรื่อยๆแหละ นอกจากว่า เอ่อ นายจ้างเขาไม่จ้างแล้วเพราะว่าเรา เพราะว่าพวกเรานี่เป็นเป็นกลุ่มที่มาทำงานถูกกฎหมายเขาว่างี้ มาถูกกฎหมายทุกอย่าง ถ้านายจ้างเขายังจ้างอยู่เราก็ไม่ได้ไปไหนเพราะว่า เขาอยู่ที่นี่จนลูกหลานเขาโตจนเข้าโรงเรียนแล้วอ่ะท่านผู้ชมเหมือนคล้ายๆว่าเหมือนเป็นบ้านเขาแล้วอ่ะเขาก็บอกว่า เขาเขามาหาเงินเขาไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนอะไรประมาณนี้เขาก็มาหาเงินหาทอง เออไม่ได้สร้างความเดือดร้อนไม่ได้เป็นไม่ได้ทำปัญหาให้คนไทยเขาพูดนี้เนาะก็มาถูกกฎหมายอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม เราก็ถามเขาเขาบอกบอกประมาณนี้เราบอกว่า ถ้านายจ้างยังจ้างอยู่ก็ทำไปเรื่อยๆ นอกจากว่าเกิดปัญหากันที่แบบว่า เอ่อนายจ้างไม่จ้างแล้ว ถ้าถึงเวลาก็ต้องไป แต่ว่าช่วงนี้มันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ก็คือทำไปเรื่อยๆ ก็เห็นแรงงานต่างๆเขาก็ทำงานกันอยู่นะท่านผู้ชม แรงงานอย่างที่ตาต้าอยู่ตรงนี้ก็มีโอ้มี มีเยอะเลยท่านผู้ชม มีลาว มีพม่า มีกัมพูชา มีฟิลิปปินส์ มีโอ้มีเยอะแยะมากมาย ที่กรุงเทพนี่คือศูนย์รวมของแรงงานนานาชาติก็ว่าได้ <laughs> วันนั้นก็มีน้องน้องฟิลิปปินส์เป็นผู้หญิง เขาก็ช่วงปิดเทอมก็เป็นครูเนาะส่วนมากส่วนมากคนฟิลิปปินส์นี่จะจะเป็นครูสอนภาษาท่านผู้ชม สอนภาษาอังกฤษตามโรงเรียนเอ่อช่วงปิดเทอมเขาก็กลับบ้านไป พอไม่กี่วันนี้ เราก็สงสัยเอ๊ะน้องคนนั้นหายไปไหนเนาะน้องฟิลิปปินส์ที่ไหนได้ก็ปิดเทอมโรงเรียนก็ปิดเทอมก็กลับไปอยู่ที่ฟิลิปปินส์ไงก็กลับมาใหม่เขาหอบขนมมาให้เราก็ thank you เขาใหญ่เลยบอกโอ้เราว่าจะถามว่าหายไปไหนที่ไหนได้ ปิดเทอม <laughs> ก็เพิ่งมาก็ขนมให้ ขนมฟิลิปปินส์หวานหวานท่านผู้ชม มันจะเป็นเหมือนขนมเอ่อเวเฟอร์อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่โอ้โห หวานมาก เราว่าคนไทยกินหวานแล้วเจอขนมฟิลิปปินส์ <laughs> หวานมาก อันนี้แล้ว แล้วแต่ปากใครปากมันนะท่านผู้ชม นี่แหละ สรุปก็คือเอ่อคนกัมพูชาที่ทำงานในเมืองไทยก็คือบางท่านที่ก็มาถูกถูกเอ่อถูกกฎหมายเนาะมามาถูกระเบียบถูกกฎหมาย แล้วเขาก็ตั้งรกรากอยู่ที่นี่แล้วเขาก็ไม่อยากจะกลับ อันนี้ตามตามความคิดที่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 เราไปไปถามเข้ามานะก็บอกก็ไม่อยากกลับลูกหลานก็เรียนที่เมืองไทย อยู่ที่เมืองไทยมาเป็นสิบสิบปีแล้วอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็เลยบอกว่าเออถ้าพี่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนไม่ได้มีไม่ได้เป็นปัญหากับคนไทยคนไทยเขาไม่ว่าอะไรหรอก นอกจากว่าคุณมาอยู่เมืองไทยแล้วจะสร้างความเดือดร้อนอะไรให้เขาอย่างเงี้ย คนไทยเขาไม่ให้อยู่นะอะไรเขาพูดทำนองนี้แหละแต่นิสัยเขาดี นิสัยดีเป็นคนนิสัยดี ประมาณนั้นนะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้แหละ ก็คือสรุปก็คือคนลาว แรงงานลาว โอกาสทองของแรงงานลาว ที่จะมาเสียบแทนนะท่านผู้ชม เสียบแทนแรงงานกัมพูชาที่ย้ายออกไปกลับไปอยู่บ้านเนาะกลับไปอยู่กัมพูชาก็คือ พอกลับพอแรงงานกัมพูชากลับไปใช่ไหมมันก็จะมีตำแหน่งว่างที่เมืองไทยไงตำแหน่งว่างเยอะ ก็คนเราก็พร้อมที่จะเสียบแทนว่างั้นเถอะท่านผู้ชม <laughs> คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ท่านผู้ชม ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็มีข้อเสนอแนะอะไรก็แนะนำมาได้นะท่านผู้ชมนะขอทุกท่านมีความสุขมากนะครับ รักรักช่องตาต้าน้อยๆขอให้รักนานๆนะท่านผู้ชมขอทุกท่านมีความสุขมากๆก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมคอมเมนต์มานะ ให้กำลังใจมาด้วยนะ